กราบสบายดีสบายดีเด้อพี่ๆน้องๆมาพบมาพอกันอีกแล้วเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้เนาะส่องหน้าเนาะ มื้อนี้สาวนุนาสิพาพี่พาน้องอ่าไปเบิ่งไปชมภาพบรรยากาศสาวลาวตำข้าวเหมาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปเบิ่งไปชมภาพบรรยากาศเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างคลิปเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลยภาพบรรยากาศเนาะ การตำข้าวเหมาเปลือกตำอิฐเนาะ การเริ่มต้นในการตำข้าวเหมาของสาวลาวบ่าวลาวเนาะ
บ่าวเราจะเกินเรานี่
เด้บ่าวลาวเพิ่นก็ยังยืนจับกระดงอยู่
โอ้ยนี่แหละเป็นบ่าวละ
<laughs> บ่าวลาวอ่า สาวลาวเนาะ ฝากติดตามคลิปไปเด้อพี่น้องปองป้ายเอ้ย เมื่อสักครู่สุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างคลิปเนาะพี่น้องปองป้าย
ที่น่านี่ตามแต่ฝากที่ตอนที่เฮียท่า
หรือว่าสนใจสาวทั้งสองบอกอะคอมเมนต์มาเนาะ สิขอเฟซขอไลน์เพิ่นก็ได้เด้อเพิ่นว่า <laughs>
สุดเลย
โสดทั้งสองเนาะ
โสด
โสดบัดสามบัดสี่นี่แหละ ทั้งบ่าวลาวแล้วก็สาวลาวนี่แหละ
โคกเดียดกับตัวตามมึง
โสดพร้อมฝากเพิ่นว่า <laughs> ฝากในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆเนาะ
สบายดีพี่น้องเนาะทุกคนมีบ้านเราไปกันลงมาบ้าน บอกกินนี่อยากเผ็ดเป็นก็ว่ายันดัง
เนี่ยยุคบ่าวลาวอีน้องบัดนี้เนาะ ถือว่าแข็งแรงเติบเด้อ อ่าสาวๆใดคนใดสนใจเพิ่นเนาะก็ติดต่อมาทางสาวนุนาได้เนาะ นะเพิ่นว่าโสด
เก่ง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 แล้วบาทนี้
ฝากจีบแน่เพิ่นว่า
เอา เอา ยาวมาก
ใส่ชีวิตแบบมาพอเพียงเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตอยู่อ่าติดอยู่กับธรรมศาสตร์เนาะกินกับธรรมศาสตร์ อยู่กับธรรมศาสตร์เนาะ <laughs> ฝนฟ้ามื้อนี้ก็ อ่าครึ้มดีเนาะเป็นใจดีเข้ากับบรรยากาศเลยกับการตำข้าวเหมาเนาะมันจังบ่ฮ้อน <laughs>
พัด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 บัน
ถือว่าแห้งเติบเนาะ <laughs> ใส่เวลาเพียงแต่สามนาทีเลยก็เอาจนเขาสิแล้วเบิดครกเลย จนเปลือกมันสิหลอดออกเบิดแล้วเนาะ ถือว่าบ่ธรรมดาเด้อเหือแห้งสาวลาวบ่าวลาวนี่ <laughs>
กะลาเหมยอัดตั้งว่าบุดูตัวโอ้ยวะ อันเหมย คุณคุณจัง
เปลือกทำอิฐนี่เอาจนครึ่งหนึ่งเลยนี่จนสิแล้วเลยเนาะงวดซองนี่ถือว่าโอเคเรียบร้อยโอ้เสียงเสียงอันน่ะเสียงตำเขาเพิ่นเนาะบ่ธรรมดาเด้อถือว่าพลังเพิ่นแห้งขนาด
ถ่ายซาวล่าและถ่ายซาวจีน
สาวจีนเตรียมตัว
สาวลาว
สาวจีนกับบ้าจีน
สาวลาวตำข้าวเหมาเนาะฝากอันน่ะ Fc กดไลค์กดแชร์ให้เด้อคลิปสาวลาวตำข้าวเหมาเนาะ
ตื่นหนึ่ง
สาวลาวบ่าวลาวเนาะตำข้าวเหมา
ปรึกษากันเด้อ
เรียกว่าสัตว์ว่าบินได้
ใช้ซีบีโคกโคกตอนนั้นแม่อันนั้นตับมาโกะตับ
ดูก็ค่อยจะซื้อก็ค่อย
ยืนกับยะเบิ้งมาไม่ได้ยืนกับยะเบิ้งเออไก่
เจ้าสู้ค่อย
ยืนกับยะยืนดีๆเบิ้งยะ
จะสู้ค่อยนะเอาเอาไป
ยืนดีๆสิวะ
น้อยเดียว
คอยกับ
อ้าอ้าตั้มนะบ่
อ่อนแห้งดีเนาะ อ่อนแห้งดีเนาะ
เปียอะไรมายืนยาวมายืนอ่าน
เจ้าตั้มแล้วแล้วบ่เจ้าเออนาเนาะ
บ้านบ้าน
ไหวเนาะ
บ้านบ้านมัน
ถือว่าพ้นพ้นผาเป็นใจเนาะมื้อนี้เนาะฝนก็รินเลยอยู่ตั้มนี่บ่มีเมื่อยเลยแล้วนี่ <laughs> ท่ามกลางสายฝน <laughs> บ่าวลาว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ Fc ทั้งหลายตำข้าวเหมาซอยแน่
อันนี้ก็ลูกสาวเราไต่ เออ
ถือว่าคกสมัยเก่าเนาะสมัยผู้และรุ่นปู่ย่าตายายละคกนี่ค่ะ
อีแม่
หายากก็ได้ซุมื้อนี้สิมีแบบนี้นี่
พูดคืนไปลินน้ำอีถึง
มีแต่เฉพาะอาณาเขตอ่าหมู่บ้านชนบทเนาะ
ตุ้ยอยากหาย
เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้เขาใส่แต่โรงสีเนาะ ส่วนหลายมีแต่โรงสีบ่ได้มีอันน่ะแรงงานมือคือแต่เก่าเนาะ ตอนนี้หั้นเป็นเพียงแบบว่า เขาใช้ว่าเขาตำข้าวเหมาเนาะ คกป้าไว้เป็นอ่าตำนาน คกในตำนาน
บ่ได้บ่เครื่องนึง
ใส่แล้วนะ
นะมีได้บ่สิหา
ผัดใส่บาดเดียวเลยบ่
ได้บ่
ก็หวานขนาดเลย ข้าวเหมาอันนั้นคกนี่นี่
บ่เป็นบ่ทอนเอว
วิถีชีวิตของอ่า
คือเมียอืมแก่น
สาวลาวใต้เนาะเขตชนบทเนาะพี่น้อง
เมียแก่นเมียแพท
ผัดข้าวเหมา
แม่ก็บอกใส่เลยว่าซ้ำเดียว ปึ้งเลยซากใส่
เขาบ่มีสายสิกำลังจะไวดอกจำละ
Fc ท่านใดสนใจหรือว่าจะขอเฟซเพิ่นก็ได้เด้อเพิ่นว่า <laughs> ติดต่อมาทางสาวนุนาได้เนาะ มีแต่บ่าวมีแต่สาวเนาะตำข้าวเหมามื้อนี้ ภาพบรรยากาศนำบ่าวสาวลาวใต้พากันตำข้าวเหมาเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการสร้างคลิปเนาะพี่ๆน้องๆได้นำทุกๆอ่าแรงแรงใจเนาะ ทุกๆคนบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือว่า อ่าทุกหม่องทุกบ่อนเนาะที่รับชมภาพบรรยากาศนะคลิปของ สาวลาวใต้ตำข้าวเหมาเนาะจะได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่ๆน้องๆ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ